หลังเขียวปื้อเลย มีลูกหน่อยเนาะ
สองมีลูก เห็ดอิหยัง เก็บขึ้นมา
พี่น้อง
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกมื้อนะครับ อยู่ป่าเขตอำเภอกระสังคือเก่าครับพี่น้องป่าที่ได้เห็ดละโงกเลยก็เลยมา รอบังอีกเก็บ เห็ดแดงได้3 ดอกกันด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เห็ดแดงดอกกำลังงามๆเลย ฝนตกทั้งเสาทั้งแรงมื้อนี้เข้าป่าพร้อมกระตาผู้ๆนะพี่น้อง กระตาผู้ๆใบ
ตาคูใจหาเห็ดจนผุเบิดแล้วพี่น้อง กำลังสั่งใหม่อยู่ค่ะ
กำลังสั่งเฮ็ดใหม่อยู่
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นสานให้อยู่ค่ะกะตา ผู้เฒ่าอยู่บ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปเบิ่งกลับจากป่านี่แหละ
เพิ่นว่าอีกช่วงละ2 มื้อเนาะ
เฮ็ดบ่โดนดอก
สานให้ ป้าเฮา
พาพี่น้องเข้าป่านำกันครับมื้อนี้
ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้
ป่านี่หกแห้งเด้อครับป่านี่
ว่าสิมา
หกป่านี่ผมย่านหลงอยู่บ่เซาเลยเดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับผม เห็ดแดงเห็ดถือฝนก็สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อครับ เห็ดแดง
เฮ็ดทานเด้อพี่น้อง
เห็ดอิหยัง เก็บขึ้นมา
พี่น้องเฮ็ดหยังนี่
ไม่กินได้อยู่บ่
ฮะ
กินได้บ่
หอมเถอะ
หอมคือเห็ดคือเห็ดสีนบ่
เออคล้าย
เห็ดอิหยัง
น้องพี่น้องเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง
แต่ว่าบ่กล้ากินดอกพี่น้อง
นี่
ย่านได้ไปอยู่วัด
แต่มันหอมคือเห็ดสีนไหม
แต่กินแล้วย่านได้ไปอยู่วัดพี่น้องบ่กินดอก
พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งว่า
เห็ดอีหยัง
งามแฮงอีหลี
ดอกงามๆ
เนาะ แต่เขาสิออกนี่เขาสิออกน้ำขอนนี่น้ำเหงาใหม่พี่น้อง
เงาใหม่
เอาไว้นี่แหละ ตัวใดเฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง
แต่เห็ดแดงแค่นั้น แต่ได้เห็ดละโงกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจุ่ม
จุ่มน้อย
งูขี้เขียดนะพี่น้อง ใส่ละหัวงู กอดเนี่ยเปียดเลย รถ งูกินเขียดละ งูกินเขียด กอดแน่นตึ๊บเลย จักแล้ว โอ้โห อาหาร เขากำลังกอด อู้ ปล่อยจ่อย บ่ได้กินซ้ำ โอ้ ถือว่าปล่อยเขียดไป เสียง <laughs> ดอกเดียวกับพ่อ เห็ดถืกฝน
พี่น้อง
ไปเปื่อย
ขึ้นป่า
เห็ดถ่านพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลายเด้อครับ
มีคนแตกป่าเลย
หลายแฮง <laughs> เห็ดกะบ่ค่อยปานใดดอก เห็ดแต่คนสิหลายกว่า เห็ดทรงยี่ห้อ ยี่ห้อเขาเก็บไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เขามาไต่ยามคืนก็มีครับ เห็ดแดงครับพี่น้อง แดง เห็ดแดง มื้อนี้หมานแต่เห็ดแดงเด้อพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ เลย สี่ดอก เห็ดข้าวแป้งครับ ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง งามเลยครับ สองดอกงามๆ เลยพี่น้อง เจอเห็ดไข่พี่น้อง จุ่มหนึ่ง กำลังงามเลย
น้ำแดง
เห็ดถ่าน ที่มีดอกเดียวเห็ดถ่านเนี่ยนะ
เห็นนี่ได้ดอกหนึ่งอยู่ใน
เห็ดถ่าน จุ่มเห็ดไข่ กำลังได้เห็ดยี่ห้อ จุ่มมัน จุ่มมัน จะลอยกับบานเพื่อ
บายค่ะ บานแล้ว ดินเปียกเขาใหญ่ไวเห็ด
ก็เป่งเลยครับ ดอกงามเลย ขี้เถ้าเด้อ อุ้ย ดอกใหญ่เลย อันนี้นี่ หลายดอกเลย นี่ก็แป้ง
เป็นหมู่เลย
ดอกใหญ่เนาะ
ตัวแป้งใหญ่
นี่ดอกใหญ่ครับ หมดก็ได้หลาย หลายดอกจังเลย
จุ่ม
จุ่มทั้งดอก สงสัยเขามาแย่มดแดงนี่นะ มดแดงแตกสะเลยเนาะ แต่มดแดงนี่ พี่นะพี่
เป็นหมู่
ข้างใน
อู้
ดอกใหญ่
ปานเห็ดไข่เลยพี่น้องเด้อ
ปานเห็ดไข่แล้วเนี่ยมาก็ได้เนาะ ดอกใหญ่โพดเลย
อู้ พี่น้อง
ไข่พี่น้อง ดอกงามๆ เลยเนาะ
อุ้ย ดอกงาม หลังเขียวปื้อเลย มีลูกน้อย
มีลูกความ ปกลูกไว้เดียว <laughs> ปกลูกไว้ ปกไว้ก็สิบ่ยั่งดอกเนาะ ข้างทางเลยเด้พี่น้อง
ปกไว้บ่ยั่ง
ข้างทางเลยครับนี่
ส่ำนี้พอเอาแล้วนี่
พรากผู้เยาว์เด้อพี่น้อง พรากผู้เยาว์ ดูหมดเลย สะบาดมานี่เพอเวอร์เลยเด้นี่
ดูเห็ดไข่
ข้างทางอีกต่างหากพี่น้อง รถเลียนมาแล้ว ขาบักใหญ่เลยเนาะ
จุ่มงามเนาะ เห็ดขี้เถ้าเด้อพี่น้อง
ขี้เถ้าก็แซ่บคือกันเลย
แซ่บคือเห็ดละโงกแล้วนี่
เข้าบ้านเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ เห็ดก็ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ
แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง
ได้เนี่ยอยู่ดอกเห็ด
เห็ดไข่ ดอกเดียวพอป่นเลยบ้าน
เห็ดละโงกบ่มีเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้เลย
หลาย
คนหลาย
ป่าแตกอีหลีพี่น้อง
ป่าแตกคือว่าเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ